ละเอียด
ใช่ไม่มีขัดแย้งหลวงตา
มีทางเลย
ขนลุกเลย <laughs> เพราะผมสงสัยหลวงตาตอนนั้นจริงแล้วล่ะ เฮ้ยหลวงตาเทศถูกไหมเนาะมัน ไปเจออยู่แห่งเดียวที่ผมเจอสภาวะที่
อะไรนะ
ลึกไปจนแบบหายใจไม่ออกอะครับ
เออ
ไม่มีใครตอบปัญหาผมนี้ได้เลย
ใช่ไม่มีหรอกในประเทศไทยเนี่ย
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยผมเปิดดูยาก
กล้าพูดเลย
ผมจะตายแล้วผมจะทำไงจะต้องถอนอย่างที่หลวงตาบอกแหละดีกลัวตาย สุดท้ายต้องถอนนะครับ
อย่าลืมนะว่ากล้าท้าเลยทำไมพระสิ้นคิดเกิดขึ้นแค่ 3-4 ปีเนี่ย ทำไมพระเยอะเณรเยอะเพราะคนเกิดสภาวะเยอะ คนพูดแต่ภาษาธรรมแต่ไม่พูดสภาวะธรรมเลย
ใช่
คนจะพูดแต่เริ่มต้นแล้วก็บั้นปลายเลยอันกลางๆเนี่ยไม่พูด
ครับ
ฮะ มึงจะไปเจออะไรระยะทางเนี่ยมึงไม่พูดเลย มันจะพูดได้ไงในเมื่อมันไม่เป็นอ่ะ ฮะ มึงรู้ได้ไงว่ามึงตายยังไงกูเนี่ยเคยตายมาแล้วเอาสิ ตายจนอาจารย์ตำรวจมาชันสูตรศพนะกูอะ ฮะ
ช่วงที่หลวงตารู้สึกว่าตายเนี่ยดวงจิตมันไปไหนครับ
ไม่ได้ไปไหน
อยู่ที่
อ่ะ ไม่ได้ไปไหนหรอก
ไม่ได้ไปไหน
มาอย่าลืมเลยว่าถ้าพูดถึงสมมติเอา ขันธ์ห้า มีรูปกับนามไหนละจิต
ครับ
พระพุทธเจ้าย่อเหลือสองรูปกับนามรูปก็คือเนี้ยธาตุสี่ นามก็คือขันธ์สี่ขันธ์เนี้ยเรียกว่านาม แล้วจิตอยู่ไหนอ่ะ ฮะ อะไรล่ะเรียกว่าจิตเอา หรือตั้งเอาว่าอนามนี่แหละเป็นจิตมันสมมติขึ้นมาไหม
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
จิต
และสติก็สมมุติไหม
ครับ
และไอ้ดวง
มันไม่มีดวงหรอก
ไม่ไอ้ที่ มันรูปกายหยาบกับกายละเอียดใช่ไหมครับไอ้ถ้าไอ้กายละเอียดนั้นมันเป็นดวงจิต
มันไม่มีหรอก
ไม่มีเหมือนกัน
แล้วใครล่ะไปเห็นว่ามันมีกายละเอียดเอา
แล้วทีนี้
ฮะใครเป็นคนเห็นกูถามมึงก่อนเอา เหมือนมึงนั่งเนี่ย
ครับ
นั่งมึงว่ามึงสงบใครเป็นคนเห็นความสงบเอา
ก็ตัวจิต
เนี่ย
<laughs> นี่ถามก่อนถ้าหลวงตาพูดอย่างนั้นนี่คนเรามาจากไหนเกิดมาจากไหน
ไม่ต้องไปถามหรอกไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ยังไม่ใช่ไปถามอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกอจินไตยละ
ครับอาจารย์ได้
จริงไหม
ครับไล่ไม่จบอะครับ
ไม่จบนี่แหละอจินไตย เหมือนไก่กับไข่อะ
ครับ
เห
ฮะ
มือนพระอาจารย์ในวัดบอกผมว่า
ใช่
แก่ไก่
แต่เรื่องจิตเรื่องพวกนี้ไม่ใช่อจินไตยเป็นเรื่องสมมุติ
ทุกอย่างสมมติ
เอาสิ ฮะ พระขันธ์ห้าอย่างเงี้ย ปกติพระอรหันต์ก็มีขันธ์ห้าเอาสิทำไมเป็นพระอรหันต์ได้มีขันธ์ห้าเนี่ย แล้วเป็นพระอรหันต์ได้ยังไงอ่ะ ก็มันไม่มีมันมีขันธ์ห้าแล้วมีอุปทาน คนปกติเนี่ยแต่พระอรหันต์ท่านทำลายอุปทานก็ขันธ์ห้าก็ยังอยู่ ฮะแค่เนี้ย ฮะ
ทีนี้หลวงตา
ไม่มีอะไรเลย
ผมอยากสอบถาม
จิตก็ไม่มี เอาสิ ถ้าพูดอย่างหลวงตานะกูไม่มีจิตเลย ไม่มีกระจกฝุ่นก็ไม่เกาะหรอก <laughs> ฮะไม่มี เพราะความเชื่อว่ามีนี่แหละมันจึงมี เอาสิ เนี่ย ถ้าจะพูดแบบพระสิ้นคิดนะ ทำไมหลวงตาบอกว่า กูเนี่ยอย่าว่าเลยบ้ากูยังเป็นไม่ได้เลยพระกูก็ไม่เป็น กูไม่มีความรู้สึกว่าเป็นพระด้วยเอาสิ ฮะ มึงอยากให้กูเป็นอะไรกูเป็นได้หมดแหละ คนฮะคนไม่ศรัทธามองกูว่ากูเป็นบ้า คนที่ศรัทธาก็ว่ากูเป็นพระอรหันต์มีแต่พวกมันมาแต่งตั้งกูซะงั้นแหละ แต่กูไม่ได้เป็นอะไรเลย ฮะเอาสิแม้แต่พระกูก็ไม่เป็น ศีลก็ไม่มีธรรมก็ไม่มีกูเนี่ย ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ฮะ ไม่วิเศษด้วยกู พลังจิตก็ไม่มี ฮะ ใครมีพลังจิตสูงๆก็เพ่งมาหากูในโลกเนี้ย เพราะกูไม่มีไง ไอ้พวกมันมีอยู่เพ่งมาเลย <laughs> ฮะ กูซึ่งไม่กลัวไงมันสิ้นความกลัว เพราะมันไม่มีมึงจะไปกลัวอะไรอ่ะ มันจบตรงนี้เลยนะจะพูดถ้าจะพาสิ้นคิดพูดเนี่ย ฮะจะเรื่องสภาวะฝึกใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องเดิน
ครับ
ตรงนี้แหละสำคัญ กูมีความสำคัญตรงเนี้ย เอาสิ
สำคัญมาก
ฮะ ไม่ได้สำคัญหรอกถ้าจะเอาจริงๆเอาพิสูจน์เธอทั้งหลายเธอจงฝังลูกนิมิตนะ อย่างเงี้ยเหรอ เคยมีไหม ภิกษุทั้งหลายเธอจงทำกฐินนะ ภิกษุทั้งหลายเธอจงทำพระป่านะ มีไหมล่ะ ฮะสร้างพระพุทธรูปนะสร้างเจดีย์นะพระพุทธเจ้าสอนมึงไหม ขณะพระอานนท์ตอนจะสิ้นใจพระพุทธเจ้าเธออานนท์เธออยากขนขวาย ไม่ใช่เหรอ เขาจะพูดถึงอ่ะ จำไว้นะคำถามนั่นแหละคือคำตอบ ถ้าเรื่องปรมัตถ์นะ เมื่อไหร่มึงเริ่มถามตัวเองนั่นแหละ <laughs> สิ้นสงสัยไงถ้ามึงถามอยู่มึงจะสิ้นไหมล่ะ ฮะ ถ้ามึงยังคิดอยู่ อะไรเรียกว่าอสังขตะเอา นอกนั้นเป็นสังขตะก็หมายอสังขตะคือไม่ปรุงแต่ง ฮะ จริงไหม นอกนั้นสังขตะก็ปรุงแต่งทั้งหมดแล้วเนี่ย ฮะ ถ้ามึงมีอารมณ์มึงจะเอาผู้หญิงได้ไหมล่ะ ฮะ มึงคิดว่า แค่ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยนะเพศตรงข้ามเลยนะ มันถึงจะรักกันไม่ใช่เลยมึงปรุงแต่งงั้นจะไม่มีกระเทยไม่มีทอมหรอก ฮะ จะบอกให้มันเกิดจากความปรุงแต่งมึงสร้างเองหมดเลย นั่นเรียกว่ากรรม ไม่มีใครมาดลบันดาลให้มึงดีหรอกมึงชั่วได้หรอก เห็นไหม ของงั้น ระวังนะ อ่ะจำไว้นะ ความคิดนี่ร้ายกาจมากเลยนะ ความเชื่อนี่แหละสำคัญมึงคิดยังไงมึงเชื่ออย่างนั้นเชื่อยังไงก็ประพฤติอย่างนั้นประพฤติยังไงก็นิสัยอย่างนั้นนิสัยยังไงก็ชะตากรรมอย่างนั้นแหละ ฮะจะไปไล่หาทำไม ฮะมึงนั่งดูดีๆเนี่ยตัวไอ้ไล่หาเนี่ยแหละจริงไหม มึงจะแสวงหามากเท่าไหร่อ่ะมึงก็ไม่มีวันสิ้นสุดหรอก ฮะ บางคนเนี่ยสิ้นสุด การแสวงหาด้วยการหยุดแสวงหานี่แหละสิ้นสุดเลย จะไปค้นหาทำไมไม่ใช่รู้หมดนะ เมื่อไหร่มึงจะหมดรู้ล่ะ ฮะ ไม่อยากรู้อะไรเพราะมันหมดรู้ไง ถ้าไม่มีคนมาถามกูกูก็ไม่พูด ฮะจริงไหมไม่รู้จะไปพูดทำไม มึงอยากเป็นอาจารย์คนนึงไง มึงไม่เบื่อมันเหรอ ฮะ
ใช่
อยากดังมากกัน มึงอยากดังนี่นะมึงดูชะตากรรมกูสิ ฮะ ฮะ
ศึกษากัน
กูอุตส่าห์หนีมาอยู่ตามหลืบหินแล้วนะเนี่ย ฮะอันนี้ชะตากรรมกูไหมล่ะ
หนีไม่พ้นครับ
อันนี้วิบากขันธ์นะ
หนีไม่พ้นครับคุณตา
มึงคิดว่ากูอยากได้เหรอ ฮะ มึงคิดว่ากูอยากได้เงินหรือไง เข้ามาถวายกูในวันหนึ่งกูแจกเท่าไหร่ไม่รู้ กูยังนับไม่ถ้วนเลย เขาบอกกูรวยใช่ กูแจก เขาก็เลยเห็นภาพว่ากูรวย ที่จริงกูไม่มีตังค์หรอก พระวันนี้ไม่มีสะสมเงินทองไม่มีทาง ฮะ อยากรวยกูไม่มาบวชหรอกจริงไหม กูอยากพ้นหรอกไม่กระทั่งความรวย ฮะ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 จริงไงล่ะ คนให้คนมึงอย่ารวยไหมล่ะ ฮะกูให้ทุกวันใครจะมาให้กูวะ ก็มันมาขอกูกูให้ไป จริงไหม
หลวงตาก็รวยน้ำใจไง
กูไม่มีน้ำใจด้วย
เอาไม่มีน้ำใจด้วย
เพราะกูไม่มีใจไง
โอเค ไม่มีใจด้วย
กูยังพูดหลายครั้งแล้ว กูไม่ได้เมตตาอะไรเลยเมตตากูก็ไม่มี กูยังอุปมาเลยเหมือนกูเนี่ยเหมือนฝนตกเนี่ยมันสงสารต้นไม้เปล่าล่ะ มันก็ตกตามธรรมชาติไม่ใช่เหรอ โอ้ยวันนี้ฝนนี่จะตกแล้วสงสารชาวนาอย่างเงี้ยเหรอ มันก็ตกของมัน
อืม
กูนี่ไม่มีอนาคตหรอกกูไม่มีเป้าหมายเลยเพราะมึงอ่ะมันมีเป้าหมาย ฮะ ฮะ หาให้มันเจอนะเป้ามึงอ่ะ ฮะ ฮะ ตลก สูสีสนเยี่ยมเนี่ยตลกกูพูดอย่างนี้ จำไว้นะเมื่อไรจะหมดรู้ สักแต่ว่ารู้นี่แหละคือหมดรู้ ไม่ใช่ไม่รู้นะ แต่ไม่ใช่รู้นะ นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการเข้าถึงเนี่ย เป็นภาษา แต่ที่จริงไม่มีใครเข้าไปหรอก ทำลายผู้เข้านี่แหละ ถึงเรียกว่าเข้าถึง เข้าใจไหมเหมือนหลวงตาพยายามว่ามึงไปอเมริกาเนี่ยเดินทางไปอเมริกาจริงๆมึงไม่ได้เดินหรอกมึงนั่งเครื่องบินไปใช่ไหม นั่นเป็นเรื่องของภาษา โวหาร จริงไหมแต่ของจริงมันนั่งตามสบายเว้ย
ครับครับครับ
ปวดขา
ขัดสมาธิได้
ขัดสมาธิเลยยิ่งผู้หญิงนะกูอยากให้ขัดสมาธิเพื่อจะได้ระบายอากาศของเรา ถ้านั่งทับมันโอ้โห
หลวงตาถ้าผมสอบถามความรู้นะเรื่องพุทธประวัตินะ
ได้ หมดเลย
เจ้าชายสิทธัตถะตอนที่ ท่านประสูตินะ เดินได้7 ก้าวจริงไหม
ไม่รู้กูเกิดไม่ทันกูไม่เห็นกับตา
ผม
กูไม่เชื่อหรอก
<laughs> ใช่หลวงตา
จริงไหมแต่ไม่ใช่ไม่เกิดไม่มีนะสิ่งที่เราไม่รู้
ครับ คือมันเป็นเขาพูดต่อๆมาใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกงั้น
ไม่ใช่เหมือนกัน
เราปฏิเสธไม่ได้หรือไปตอบว่ามีก็ไม่ได้ จำไว้ มันจะผิดทั้งหมดแหละถ้ามึงไปเชื่ออย่างนั้นไม่เชื่อก็ผิด
เชื่อก็ผิด
เพราะมึงไม่เห็น
โอเค
นะ สิ่งที่ตาไม่เห็นมึงไม่ได้เห็น มึงไม่ใช่ว่าไม่มีนะ จริงไหมสิ่งที่มึงไม่รู้ก็มี คนเนี่ย จริงไหมอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นหมอใหญ่ จริงไหม ทำไมถึงเรียกว่าหมอใหญ่ท่านรักษาตามโรคนะลูกศิษย์ ไม่ใช่รักษาเหมือนกันหมด เดี๋ยวนี้มันรักษาเหมือนกันหมดมันเลยไม่รักษาไม่หาย พระพุทธเจ้าไม่ใช่วิธีอธิบายนะสมมติว่าคนตาบอดจากกำเนิดเนี่ย นี่สีดำ คนตาบอดจากกำเนิดมึงรู้ไหมสีดำไม่มีสัญญาตัวเนี้ย มึงก็พยายามอธิบายสีดำให้คนตาบอดฟังเอา แต่พระพุทธเจ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะ ท่านเลยให้วิธีรักษาตายนะ ฮะ ต้องเห็นเอง
ทีนี้หลวงตา ความรู้นะครับขอความรู้ครับ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจ4ใช่ไหมฮะแล้วก็การหลุดพ้นก็คือมรรคมีองค์8ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นอ่ะเกี่ยวเรื่องคาถาที่พระที่เขามา ทั้งบทสวดทั้งคาถาทั้งไตรปิฎกพวกอะไรนี่เพิ่งมาเริ่มหลังตรงนั้นใช่ไหมครับ
สำหรับอันนี้ต้องเป็นส่วนตัวแล้วล่ะทีเนี้ยเรามาแยกแยะก่อนกูไม่เชื่อ
โอเค
ไอ้ภาษาสวดเนี่ยเพราะมันเป็นภาษาพูดของมคธใช่ไหม บาลีเนี่ยเป็นภาษาของมคธเป็นภาษาพูด มึงเอาภาษาพูดมาสวดมึงก็เป็นหมอลำมึงก็ร้องเพลงแล้ววะ ฮะ เหมือนคนอีสานเนี่ย เอาภาษาอีสานมาสวดมันก็เป็นร้องเพลงไหมหมอลำไหม บาลีเนี่ยคือภาษาของชาวมคธเป็นภาษาพูดนะแม้แต่ว่ามรรคมีองค์8เนี่ย แต่สำหรับหลวงตานะมรรคของหลวงตาคือศีลสมาธิปัญญามรรคมีตัวเดียวเลย ฮะ มันมีเยอะเหลือเกินอ่ะ ฮะ
ก็
รักษาใจตัวเดียวพอเลยรักษาสติตัวเดียวพอเลย
นี่ก็เท่ากับว่าไอ้บทสวดอะไรต่างๆที่มีมานี่มายุคหลังจากพระพุทธเจ้าคือ คนสมัยนั้น แต่งขึ้นมาเอง
ไม่รู้อันนี้
หรือว่าอะไรอ๋อไม่รู้
แต่สมัยเราพูดถึงเราต้องดูเหตุผลว่าสมัยพุทธกาลไม่มีแน่นอน
โอเคครับ
ฮะ ไม่มีเด็ดขาด ฮะ เอาสิ พระพุทธเจ้าก็ไม่รู้จักพระพุทธรูปเอาสิ แต่ทุกวันนี้เอา โอ้ยสร้างพระพุทธรูปในกี่กับกี่การใครสอนพระพุทธเจ้าสอนมึงเหรอ ฮะ ถ้าพูดถึง เอาพระไตรปิฎกเนี่ย เขียน บันทึกเนี่ยพ.ศ. เท่าไหร่อ่ะ ไม่แน่ใจผมทุกคนก็คำนวณแค่400 ปีหลังจากพระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพาน มึงคิดดูกรุงเทพ200 ปีเนี่ยมึงยังจำอะไรไม่ได้เลย ขนาดมีบันทึกนะ ยังเปลี่ยนแปลงเลย อันนั้นไม่มีหนังสือบันทึกเลย ฮะ มึงจะจำแล้วคนจำก็ตายไปหมดแล้วพระนนท์ก็ตายแล้วเอา ฮะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นหรอกเราหยิบเอาประเด็นแค่ว่าเราไปฝึกลองดู ฮะ พระไตรปิฎกก็เหมือนเรื่องเล่านั่นแหละ ฮะ เนี่ยเหมือนสุนทรภู่เนี่ยแต่งพระไพมณีเนี่ยอีกสัก500 ปีเนี่ย ลูกหลานรุ่นต่อไปก็เห็นนางผีเสื้อสมุทรก็ถือว่าเรื่องจริงนั่นน่ะ ฮะเพราะมีหลักฐานไง
ครับใช่ใช่
ไม่มีได้ไงอยู่ริมน้ำน่ะผีเสื้อสมุทร ฮะ ก็เหมือนกับรามเกียรติ์นี่แหละ เป็นจริงๆเป็นจังไหมล่ะ มีหนุมานมีสุครีพมีพระลักษมณ์พระรามอย่าลืมว่าฤาษีเวลาวิกิเป็นคนประพันธ์ขึ้นนะรามเกียรติ์เนี่ย คนที่ประพันธ์ชื่อวราวิกิ เป็นฤาษีประพันธ์ นวนิยายเรื่องรามเกียรติ์ อันนี้ยังสักพระลักษณ์อยู่ไหม
หนุมานมาเอาหัวลงครับ
ทั้งที่มันไม่มีอ่ะ ฮะ อย่าลืมนะพระไตรปิฎกบางเรื่องก็เชื่อถือไม่ได้
ใช่
ฮะ
ค้านกันหลวงตา
มึงอย่าลืมนะเอาถ้ามันไม่ค้านอ่ะอย่าไปจำภาษาดาวดึงส์นี่3 เดือนเอา
ใช่ค้านครับ
ดาวดึงส์นี่100 วัน 100 ปี
ใช่
พระพุทธเจ้าไปจำภาษา3 เดือนยังไม่ออกภาษาเลยตอนเนี้ย
ใช่ครับ
ฮะ ถ้าพูดถึงอ่ะ
ครับ
ฮะ มันบางทีนะเหมือนกับฤาษี สิงคคาระ เห็นไหมฤาษีมีเขา เสพกามกับนางอลัมพุสา ทีนี้ ก็ฌานเสื่อม เห็นไหมแพ้กามราคะ แต่ เรื่องที่มาของฤาษี สิงคคาระกับเป็นลูกนางกวางกับฤาษีเอากัน ไม่ใช่เอาด้วยไปฉี่แล้วนางกวางไปกินฉี่แล้วท้องมันเป็นไปได้ไหมมึงว่า ขนาดฤาษีไปเอากวางเนี่ยกูว่ากูไม่มีลูกอ่ะ ฮะแต่กูยังไม่ได้ทดสอบนะเรื่องนี้
คนละ DNA กันครับ
จริงไหม ทำไมเขียนขึ้นมาได้ล่ะ ฮะ จริงไหม เพราะฉะนั้นกาลามสูตรนี่ก็ย้ำไปว่าอย่าพึงเชื่อแค่นั้นแหละเชื่อได้บางเรื่อง แต่ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อปฏิเสธทั้งหมดอ่ะมันโง่ ถ้าเชื่ออย่างเดียวนะงมงาย เข้าใจไหม มันเป็นอย่างเงี้ย
หลวงตาครับ อย่างกาลามสูตรเนี่ย ถ้าลงรายละเอียดจริงๆอ่ะท่านไม่ให้ท่านอธิบายนะว่าคือ
ไม่กาลามสูตรไม่รู้พระพุทธเจ้าพูดหรือเปล่าหรอก
ชาติที่เขามาเปรียบเทียบกัน
ถ้าจะพูดถึงอ่ะ
ครับ
จริงไหมล่ะ
แล้วรายละเอียดที่มาตีความกันก็แตกต่างกันด้วยซ้ำ
แตกต่างเหมือนกฎหมายนี่แหละ
ครับแค่นั้นเลยครับหลวงตาถ้า
ฮะ จริงไหม
มีรายละเอียดถ้าเกิดเราตีรายละเอียดตรงไปทั้งหมดอ่ะจริงท่านบอกว่า
ถ้าพระอรหันต์เนี่ย
ให้ท่านให้ทำลงทำดูก่อน
ใช
แล้วค่อย่เชื่อ
ใช่
ในถ้าลงรายละเอียดนะหลวงตา
เรื่องเหมือนไฟมันร้อนเนี่ยคนมาเล่าให้มึงฟัง
ครับ
ไฟมันร้อนมึงไม่เคยเห็นไฟมึงเชื่อเลยเหรอ ประมาณเนี้ยถ้ามึงไปมองเห็นไฟแล้วมึงก็เห็นแล้วไฟแต่มึงคิดว่าความร้อนมึงยังไม่รู้ถ้ามึงเดินไปไฟมันร้อนจริงมึงเชื่อก็ได้นั่นแหละเข้าความหมายตัวเนี้ย
ใช่
ฮะ แต่จะปฏิเสธอะไรก็ไม่ได้
ใช่
ฮะ ฮะ มันมีอยู่ แล้วก็มันไม่มีก็มี
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มึงเห็นไหมที่กู พูดบ่อยๆอ่ะโพสไปบ่อยๆอ่ะ นายเราทมขมขื่นสมัยก่อนชื่อเฟซกูโพสบ่อยๆจริงไหม ผู้หญิงคนหนึ่งมันมีแฟนมันได้แฟนใหม่ไปนอนบนเตียงมัน นะ ตื่นเช้ามาไอ้แฟนหนุ่มมันมองเห็นรูปในหัวเตียง หนวดเฟิ้มเลย ตกใจ นึกว่าอีนี่มีผัว อีนี่ก็บอกมันต้องตกใจนะรูปฉันก่อนผ่าตัดมันว่า ขนาดตาเห็นนะเนี่ยกายสัมผัสยังไม่จริงเลย ฮะ หูก็ได้ยินเสียงไกลเห็นไหมยังไม่จริงเลย ฮะมึงเชื่ออะไรได้ล่ะ เชื่อได้ทั้งเชื่อไม่ได้ มันถึงจะเกิดปัญญา ไม่ใช่ปฏิเสธทั้งหมดพระพุทธเจ้าถึงมีทั้งนัยยะรับและนัยยะปฏิเสธ เข้าใจไหมเหมือนท่านสอนคนเนี่ย อัตหิอัตโนนาโถนะ เราต้องพึ่งตัวเองนะหาตัวเองนะพอไปพูดกับปัญจวัคคีย์กับไม่มีตัวตนนะ เป็นอนัตตานะ ขัดแย้งกันไหมล่ะ มันต่างเวลาต่างบุคคลสถานที่ เข้าใจไหม มึงจะไปคุย <laughs> เหมือนกันไม่ได้ นะสมัยนะ เหมือนเห็นหน้าตากูแบบนี้เห็นไหมหน้าตาหล่อๆก็มีคนชอบกูแล้วก็มีคนเกลียดกูเห็นไหม จริงไหมล่ะ
ทีนี้จะหลวงตาพูดอย่างนี้เดี๋ยวผมขอ อนุญาตนะครับ ถามเรื่องส่วนตัวเลยทีนี้ <laughs> ที่ผมไปดูคลิปหลวงตาว่าหลวงตาบอกว่ามีเมียตั้ง8 คนนะ
โอ้ยอันนั้นเมียที่อยู่กันเป็นนั่นนะ
8 เดี๋ยว ไม่ผมถามนะฮะ
นั่นแหละ
แต่ละคนที่หลวงตาเลิกอ่ะเลิกจากคนนี้มาคนที่2คนที่3เนี่ยแล้วแต่ละคนนี่เขารู้สึกยังไง
ไม่ได้เลิก
นี่ถามเรื่องส่วนตัวนะครับ
หลวงตาไม่เคยเลิกกับเมีย
เอาเมียเลิก
ไม่เมียก็ไม่เลิก
เอาไม่เลิกเหมือนกันโอเค
นะ คือมันมีเพิ่มเรื่อยๆ
แล้วทีนี้แต่ละคนที่หลวงตา จะบอกว่าไม่เลิกหลวงตาบอกไม่ได้เลิกแล้วเขาก็ไม่เลิกแต่หลวงตาไปเองหรือว่าไง
ไม่ได้ไป คือมันอาจจะเวลาต่างกันสถานที่ต่างกันอย่างนี้แหละบางทีเขาอยู่ปทุมกูไปมีเมียอยู่
อ๋อ
เชียงใหม่อย่างเงี้ย
แล้วแต่ละคนที่เขาพอเขารู้แล้วนี่เขารู้สึกยังไง
<coughs> อันนี้ต้องไปถามเขาแล้วล่ะความรู้สึกเขา
ต้องไปถามเขา
จริงไหมล่ะ
อ๋อ
จริงไหม
ครับครับ
เดี๋ยวถ้ามันมากูจะถามให้ <laughs> ฮะ ฮะ
คือผมไปฟังคลิปไงแล้วก็สงสัยเอ๊ะแต่ละคนเขาที่หลวงตา ไปที่
มันก็รักกูนะ มันมาบวชชีอยู่นี่ก็มีนะ
ครับ
คนที่8เนี่ย ฮะ มันก็รักกูนะ
และจุดสิ้นสุดที่ไม่มีแล้วนี่คือความเบื่อแล้ว
ไม่ได้เบื่อ
ไม่ได้เบื่อ
ถ้าเบื่อเนี่ยอย่ามาบวช
ยังไม่บวช ครับ
เดี๋ยวเหมือนกับหิวกับอิ่มนี่แหละ แต่กูเห็นโทษมากกว่า
อืมครับ
เห็นโทษของตัวเองนะไม่ได้เห็นโทษของเขานะ
ครับ
จริงไหม แล้วกูก็เห็นเด็กผู้หญิงมันเกิดมาเรื่อยๆใช่ไหม โอ้กูคงไม่ไหวแล้วล่ะ จริงไหม และมึงก็รู้แล้วมึงเป็นผู้ชายที่ไม่ดีเลยที่มึงไปทำลายความ รู้สึกของคนที่รักมึง
ครับ อืม
เข้าใจไหม มึงเคยเห็นความโง่ของมึงไหมความชั่วของมึงไหม กูที่เห็น ทั้งที่ภรรยากูไม่เคยพูดนะ แต่กูเนี่ยทำไมกูถึงเข้าหน้าภรรยาไม่ได้เลยเพราะกู รู้สึกละอายแก่ใจเลย ฮะ ทั้งที่ภรรยากูดีทุกคน ฮะ เห็นไหม มันก็ยิ่งทำให้เห็นความเด่นชัดของความเลวร้ายของตัวเอง เราก็เลยหาวิธีแก้หาวิธีออกเพื่อจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไง ใครจะเปลี่ยนแปลงเราได้ถ้ามึงไม่เปลี่ยนแปลงตัวมึง จริงไหมกูไม่ได้ราคาคุย ขนาดนางสาวไทยก็ยังปฏิเสธเลย กูจะบอกให้ เนี่ยเมื่อก่อนเขาว่ากูขี้คุยตอนนี้กูขี้คุยไหมล่ะ พอไปเจอพวกมันจริงๆอ่ะ กูพูดใส่หน้าเลยกูปฏิเสธจนซื้อมิดโกนมาปาดแขนตัวเองตายกูเนี่ยปฏิเสธนางสาวไทยมาแล้วนะ กูไม่เอากูจะมาบวช
โอเค
กูขี้เกียจแล้วกูไม่เอาแล้วกูเบื่อหน่ายตัวเองนะกูอยากแก้ไขตัวเองกูไม่ได้เบื่อคนอื่นนะกูไม่ได้เบื่อโลกนะเบื่อตัวเองเนี่ย ทำไมมันชั่วนะ ฮะ
ทีนี้หลวงตาถามอีก เคสนะฮะผมมีหลายคำถาม ทีนี้ไอ้การที่ปฏิบัติอานาปานสติที่หลวงตาบอกว่าให้ดูลมฮะ ดูลมหายใจใช่ไหมครับ
กูเริ่มร้อนเลยล่ะ
ดูลมนี้ เอาอะไรดูครับ
เอาสติไง
สติ
เอาจิตนี่แหละ
ทีนี้ลมเรารู้ว่ามีลมแต่เราไม่เคยเห็นลม ใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาเราหลับตาเนี่ย หลวงตาว่าเอาสติดูลมที่อยู่ระหว่างจมูกเราหรือว่าอะไร ดูไปดูเอาสติดูเฉยๆทั้งที่ลมเราก็ไม่เคยเห็น
ใช่ อ้าว
เอาความรู้สึกว่า
มึงรู้ได้ไงว่าลมไม่มีตัว
ไม่ เนี่ย
เอาถ้ามึงดูซะก่อน มึงรู้ได้ไงว่ามึงไม่เห็นลม
พัดลมเนี่ยมันเป็นลมเนี่ยเราไม่เห็นมันนะ
ไม่เห็นแต่ว่ามันมีกำลังไหมล่ะ
มันมีความรู้สึกว่ากระทบ
นั่นเอาต้นไม้เนี่ยเอาหักไหมลมพัดเนี่ย
หัก
ลมหายใจก็เหมือนกัน มึงคิดว่ามันไม่มีกำลังเหรอ
ไม่มันมีกำลังจริงแต่ว่าที่หลวงตาว่า
เห็น
ให้ดูเห็นลม
กูกล้าพูดเลยเห็นเป็นสายเหมือน รถวิ่งเข้าวิ่งออกเลยถ้ามึงดูจริงๆอ่ะ ปฏิเสธไม่ได้หรอกแต่จะไปพูดยังไงล่ะว่าไม่เห็นแต่ว่าพวกเขาฝึกเขาเห็นน่ะ
อ๋อต้องฝึก <laughs> ต้องฝึก
<laughs> เอาสิ แล้วมึงจะรู้เลยล่ะ เป็นแสงเป็นสีก็ได้ลมเนี่ย ฮะ แล้วมึงไม่หายใจมึงอยู่ได้ 3-4 วันเชื่อไหม
อืม
แล้วจะพูดเรื่องนี้เอาละบ้าแล้ว กูถึงไม่พูดไงมึงต้องฝึกเองแล้วล่ะ มึงรู้ไหมว่าเข้าฌาน7 วันเนี่ยไม่หายใจเด็ดขาดถ้าหายใจเข้าฌานไม่ได้
คือเอาสติดูลม
ใช่ ฮะ อัศจรรย์มากเฮ้ยมีคนดูไหมน็อต
502ครับผม
เอาแล้วพอแล้วมั้งกูว่า
ครับหลวงตาครับ
กูเอาสามารีแหลกมึงก็มา
เขา
ล็อกเป้าคนเชียร์ไงเนี่ย
ผม ผม